เมื่อเราสร้างฟอร์มบันทึกประวัติชั้นเรียนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนต่อไปเราจะมาสร้างนะครับ ฟอร์มรายละเอียดประวัติชั้นเรียน และสร้างนะครับการเชื่อมต่อใน CN1 ใน CN นะครับ เพื่อทำรายงานด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดนะครับ Data Environment 1 ก่อน เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เราต้องมาสร้าง RE School คือรายงานประวัติชั้นเรียน เราก็แค่คลิกขวาเลือก Add Command ครับ แต่สังเกตว่าเห็นไหมครับ RE School Group Using RE School Grouping ทำไมเหมือน RE Name เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ ทีนี้พอเราสร้างขึ้นมาเรียบ Add Command ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตั้งชื่อครับว่า RE School แล้วก็ CN2 ครับนะตรงนี้จะเป็น CN2 เราแยกแล้วว่า CN1 นะครับเป็นข้อมูลธรรมดา CN2 นี่จะทำรายงาน เสร็จแล้วตรงนี้สำคัญครับ เห็นไหมครับว่าเราจะเอาตาราง 2 ตารางเข้ามานะครับ นี่จากตรงนี้ครับ เราจะเอาตาราง ชื่อใน table ครับ เพราะว่าในตารางประวัติชั้นเรียนเนี่ยเราไม่มีชื่อใช่ไหมครับ เรามีแต่เลขที่นะครับ มีแต่เลขที่ มีแต่อะไรต่างๆ เพราะนั้นที่ครูบอกว่าทำไมต้องมี ID นะครับ name ในตารางของนะครับประวัติชั้นเรียนด้วย นี่แหละครับเป็นการเชื่อมโยง พอเราใส่เข้ามาปุ๊บเขาจะมีเส้นกลางเห็นไหมครับนี่เส้นกลางจะรู้เลยว่าเป็นการเชื่อมโยง2ตารางต้องสัมพันธ์กันนะครับ เราสามารถนำข้อมูลเนี้ยจากตารางนี้ก็ได้ จากตารางนี้ก็ได้มาใส่ลงในนี้ครับ ทีนี้ไอ้ตารางแรกเนี่ยนะครับตาราง name เนี่ยมันจะมีชื่อนะครับ นี่ครูก็ใส่เลย ชื่อไอ้คำนำชื่อ ชื่อสกุล แล้วก็เลข 13 หลัก ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะใส่เลยว่าเลขที่ชั้นนะครับห้อง แล้วก็ช่วงชั้น แล้วก็ภาคเรียน แล้วก็ปีการศึกษานะครับ แล้วก็ชื่อครูประจำชั้นนะครับ เราเลือกใส่นี่เลย แล้วชื่อต่างๆก็ จะถูก นี่ครับ ใส่มาที่ตรงนี้เลย นะครับ และเห็นไหมครับ ทีนี้ ตรงนี้แหละครับสำคัญ เราทำการ Copy เลย แต่นี่ครับ Copy มาถึงแค่นี้พอครับ เพราะว่า ครูวุฒิไปทำตรงนี้ก่อนครับ ไปทำตรงไอ้ criteria ก่อน criteria ต้องทำทีหลังครับ พอดีครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ Copy มาแค่นี้ครับ ยังไม่ต้องใช้ where เพราะเราจะทำการเอาข้อมูลนี้นะครับ ไปใส่ในฟอร์มโหลด เราเลือก Copy นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว Copy สมมติว่าครู Copy เรียบร้อยแล้วครูก็ปิดอันนี้เลย นะครับ ปิดนี้เลย แล้วก็ เปิดนะครับ เปิดฟอร์มอะไร detail นะครับ school นะครับ แล้วตรงนี้เอามาจากไหนครับ ก็ก๊อปเอามาจากอันแรกครับ form detail ไอ้ฟอร์ม นะครับ school เนี่ย นี่ครับก๊อปอันนี้มาเลย คลิกขวานี่ครับ Copy มาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ มาใส่ใน form detail นี้เลย นี่ครับ มาใส่ form detail นี้เลย แล้วก็ใส่ label รายละเอียดประวัติชั้นเรียนนะครับ ใส่ text 1 text 2ก็ก๊อปมาเลยครับก๊อปจากไอ้ form detail name ครับ มาใส่ไปเลย ADOC คือเหมือนกันก๊อปมาวางไว้เลย จะได้ประหยัดเวลาครับ สังเกตดู เห็นไหมครับ คอลัมน์แรกคุณจะว่างไว้ นะครับ เพื่อมันจะไม่รู้เป็นเทคนิคอะไร นะครับ ถ้าเราไม่เว้นคอลัมน์แรกนะครับคำนำชื่อเราหายเลย พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราก็ใส่ให้ชิดครับ เราก็ลากให้ชิดครับ แต่อันรู้กันว่าในคอลัมน์หนึ่งนี้ไอ้คอลัมน์ศูนย์เนี้ยมีอยู่ เสร็จแล้วเราก็เซตตรงนี้ครับ ให้เป็น ADOC 1 ครับ นี่นะครับ แล้วก็ ชื่อฟอร์มก็ตั้งชื่อฟอร์ม Detail School รายละเอียดประวัติชั้นเรียน แล้วก็สีนะครับ สีพื้นหลัง เสร็จแล้วก็ใส่ไอคอน นะครับ แล้วก็ต่อไปเลือก MDI Child นะครับ เป็น True เพราะเราเป็นฟอร์มลูก เสร็จร้อยก็ นะครับ นี่ เซตเป็น Maximize แล้วก็เซตนะครับ Tab Index นี่ Tab Index อันนี้ Tab Index นี้คือ 0 ครับ 0 แล้วก็ 1 2 3 4 นะครับ นี่4แล้วทีนี้5นะครับ เซตให้เรียบร้อยครับ5ถูกต้อง นะครับ เสร็จร้อยแล้ว ที่เรา Copy นะครับจากใน CN 2นะครับ เราก็เอามาใส่ในนี้เลยครับนี่ วางใส่ในนี้เลยเห็นไหมครับ เรายังไม่มี where ครับ เพราะเราให้ งาน มันขึ้นมาให้ข้อมูลขึ้นมาก่อนแต่ทีนี้มันมีหลายบรรทัดนะครับ ต้องใส่นี่ครับ นี่ คือใส่ไอ้หมายคำพูดเว้นวรรค and เว้นวรรค underscore ต้องใส่เพื่อเชื่อมโยงหลายบรรทัดครับถ้าไม่ใส่ มันจะ error ครับ นี่ครับข้อมูลก็ทำให้นี่ครับเขาเรียกว่า SQL คือเลือกคัดเลือกข้อมูลขึ้นมาทำอย่างนี้เอง ไม่ได้ยากอะไรครับถ้ามัวแต่เขียนเองคิดเองนะครับ เออเหรอ สมองบานแน่ใช้วิธีนี้เองวิธีลัดวิธีนี้นะครับจะทำได้ เมื่อใส่มาแล้วนะครับ ทีนี้ อีตรงคำนำชื่อสกุลนะครับ มันจะไม่มีหรอกเราต้องมาเพิ่มเองครับ เพิ่มเองแล้วคำนำชื่อก็คือ n name ชื่อคือ name สกุลคือ s name เราต้องมาใส่เองครับ นะ เพราะว่าเราก๊อปมาจะมีอะไรนะรหัสแล้วก็รหัสนักเรียนแค่นั้นเองครับตรงนี้เราต้องมาเพิ่มเอง เพราะว่าในตาราง table name นั้นก็มีชื่อ table สกุลก็มีแต่เลขที่นะครับ นี้เรามาดูครับนี่ ตรงนี้คอลัมน์นี้เห็นไหมครับ คอลัมน์0ว่างไว้ครับเป็นเทคนิค แล้วพอคอลัมน์1ปุ๊บ เราก็ใส่คำนำชื่อเลยแล้วก็ n name ครับ นะเพราะว่าใน ไอตาราง name นะครับมี n name name s name และ id personal นะครับเราก็ใส่เลยพอคอลัมน์2เราใส่ name คอลัมน์3เราก็ใส่ s name นะครับเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากตั้งค่าให้อยู่กลางอยู่อะไรก็มาตั้งตรงนี้ได้ครับนี่ตรงใน layout นะครับ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นะครับ เราก็จะทำการนี่ครับ ค้นหา นี่ โค้ดค้นหาเราก็ ไปเอามาจากตรงนี้ครับ ก๊อปอันเดอร์มาจากไอ้ใน detail name ครับ นี่ ก๊อปจาก detail name ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับก๊อปจาก detail name มาเอามาใส่ไว้ก่อน นะครับ ก๊อปจาก detail name มาใส่ไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่นี่ครับ ที่ Data Environment ใน นี่ครับ นี้เลย Property เลือก SQL Builder นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อเลย ว่าสมมติว่าจำชื่อใครได้ก็ใส่เลย มันไม่ขึ้นสระไม่ขึ้นอะไรก็ช่างมันครับ เพราะมันเป็นหลักการของโปรแกรม ตรงนี้เราก็ใส่เลยรวมเงิน แล้วก็คลิกข้างนอกครั้งหนึ่งครับ คลิกตรงไหนก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ตรงด้านล่างเนี้ย เห็นไหมครับ มันจะมีว่า where อะไรต่างๆเนี่ย เข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ ตรง name dot name เท่ากับ n นะครับ แล้วเนี่ย ตรงนี้สุทธิดา เดี๋ยวเราเอา text 1 text 2 ใส่ลงไปแทนครับ เราก็ทำการก๊อปเลยครับ ก๊อปให้หมดเลย นี่ แล้วก็ no ยังไม่เซฟครับ แล้วมาใส่ไว้ในนี้เลยครับ นี่นะครับ เราก็วางเลยครับ นี่ครับ อันที่เราก๊อปมาอันแรกนะครับ เราไม่เอา นะครับ เราไม่เอา เพราะว่า มันไม่มีข้อมูลที่เราจะใช้ เราก็ไม่เอา เราก็ใส่เครื่องหมายนะครับ apostrophe ไว้ข้างหน้า มันจะกลายเป็นคำอธิบายครับ แล้วเราก็มาใส่นี่ครับ SQL เท่ากับ select แล้วเราก็ใส่นะครับ เครื่องหมายคำพูด เว้นวรรค and เว้นวรรค underscore ต่อกันไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ ในตรงนี้ครับ นี่ในตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นชื่อสุธิดารวมเงิน เราก็ก๊อปนะครับ นี่ก๊อปจากตรงนี้ครับ นี่ก๊อปเอาเฉพาะ ในเขาเรียกว่าในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ตรง apostrophe เราไม่เอา แล้วมาใส่นี้แทนครับ นี่ใส่ในตรงนี้แทน ใส่ใน text 2ใส่นี้แทน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการค้นหาข้อมูลแล้วครับ เพราะนั้นถ้าเราก๊อปมาครับ มันหลายบรรทัด ทุกทีมันจะต่อบรรทัดเดียวยาวเลยนั่นแหละครับ แต่เราเห็นว่าโอ้ยมันยาวเกิน เราตัดโดยการใส่เครื่องหมายเชื่อม นะครับ ใส่เครื่องหมายเชื่อมเนี่ยในตรง นี้ครับ นี่ครับสำคัญก็คือนะครับ and เว้นวรรค underscore ตรงนี้ครับ แล้วส่วนตรงไอ้ด้านล่างนี้ก็จะเป็นคำอธิบายว่าเจอข้อมูลเท่าไหร่อะไรอันนี้ก็ก๊อปมาวางได้เลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับ จาก ADODC อะไรก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่เราใช้ในการค้นหานะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปทำ Data Report เพื่อออกรายงานครับ ทีนี้เราก็ปิดนี่ก่อน แล้วก็ไปเลือกนะครับ Project Add Data Report ครับ พอได้มาปุ๊บนะครับ พอได้มาปุ๊บก็เปิดขึ้นมานะครับ เราก็ทำการนะครับเซตค่า ทีนี้การเซตค่าอันนี้ครับ จะไม่เหมือน Data Report ใน Name นะครับ เพราะว่าใน CN เนี่ยครับ เราตั้งเป็นกรุ๊ป เป็นกรุ๊ปเพื่ออะไร เพื่อให้ชื่อนำแล้วก็อีกช่องหนึ่งแล้วก็มีที่แค่ว่าง แล้วนั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลนะครับ การสร้างกรุ๊ปทำอย่างไร ก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก แล้วก็ไปที่กรุ๊ปครับ Grouping นี่แหละครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยทุกทีจะมี n name name s name id อยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ แต่ทีนี้เราจะให้ตรงกรุ๊ปเนี่ยนะครับขึ้นอยู่หัว แล้วพวกนี้เป็นข้อมูลที่ออกเพราะข้อมูลตรงนี้อาจจะมีหลาย ๆ ข้อมูลซ้ำกันได้นะไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ตรงนี้ซ้ำกันไม่ได้นะครับ เราก็คลิกนะครับ Group Command Object เลย แล้วก็เลือกข้อมูลนะครับ แล้วก็คลิกเนี่ยครับ ตรงเนี้ยจะสมมติสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอา ID personal เข้ากลับเข้าไปก่อน นี่ครับ อยากได้ ID personal เข้ามาก็คลิกนะครับ คลิกแล้วก็เลือกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วกดโอเค มันจะได้ชื่อนี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ RE School Grouping ครับ แทนที่จะเป็น RE School อย่างเดียว มันจะมีคำว่า Grouping มาด้วยเราต้องจดไว้จำไว้ คือ RE School Grouping นะครับ แล้วทีนี้พอได้แล้วปุ๊บ หน้าตาของ iSchool จะขึ้นอย่างนี้ครับ อันแรก นี่ครับ จะมี n name name s name id personal แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ ที่เราจะเอานะครับไปใส่ เราจะใส่ตั้งแต่จะใส่ตรง name ก็ได้ หรืออะไรก็ได้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลลูกข่าย อันนี้หัว อันนี้เป็นข้อมูลลูกข่ายซึ่งมีหลายอันซ้ำกันหลายๆหลายอันได้นะครับ แล้วทีนี้เราสร้างนะครับ Data Report ขึ้นมาแล้วนะครับนะเราก็มาเซตครับ เซตตรงนี้เลย คลิกที่นะครับชื่อแล้วตั้งชื่อ Data School ตรง Margin นะครับ ตรงมีคำว่า Margin ท้ายๆนี้ให้ใส่ 300 ให้หมดเลย ตรงนี้ Caption นี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรเป็นหัวภาษาไทยให้หมดเลยครับ พิมพ์ว่ารายงาน ประวัติชั้นเรียน เพราะว่าประวัติชั้นเรียนคนหนึ่งครับ อยู่ป.1 อยู่ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ก็มีหลายประวัติแล้วนะครับ เพราะนั้นถึงทำเป็นแบบ grouping ครับ คือมีหัวชื่อ แล้วก็นอกนั้นก็อยู่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 อย่างนี้ครับ ถึงทำเป็น grouping เสร็จแล้วตรง Data Source นะครับ ก็ให้เลือกเป็น dem 1แล้วก็ตรงนี่ครับ Data Member ให้เลือกเป็น RE School Grouping นะครับ อย่าเป็น RE School ธรรมดา ต้องเป็น Grouping นะครับ ให้เลือกนี้ เสร็จแล้วฟอนต์ตรงฟอนต์นี้ก็ให้เลือกเป็นอังสนา UPC ขนาด 16 นะครับ นี่ครับ ขนาด 16 มาตรฐาน ให้เลือกเลยครับ ถ้าปัจจุบันก็เป็นอะไรนะไทยสารบัญ เสร็จแล้วก็ถ้าใครมีไอคอนก็ใส่ไอคอนนะครับ ของครูมีไอคอนก็ใส่ไอคอน เรียบร้อยแล้วก็คือ MDI Child นะครับ True เพราะเราเป็น form MDI นะครับ ต่อไปตรง Margin Right Margin ก็ใส่เป็นนะครับ 300 ตรง Top Margin ก็ใส่เป็น 300 เซตสุดท้ายคือใส่ Windows State ว่าเป็น VB Maximize นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ตรงใน Data Report นะครับ มันต้องมาตั้งค่านะครับ คลิกขวาเลือกนะครับ Relative นี่ครับ structure มันถึงจะนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ ถ้าเรา ไม่ตั้งกรุ๊ปไม่ทำกรุ๊ปนะครับ จะเลือกตรง relative structure นี้ไม่ได้ แล้วเอาไอ้ snap to grid เนี่ยออกไปด้วยนะครับ มันจะได้เลื่อนได้ นี่ครับ ลองดูตัวอย่าง จะให้ดูตรงนี้ add data report เห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะนี้นะครับ เราจะไป relative นี้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ทำกรุ๊ป ตรงนี้เอาออกซะ นี่แหละครับ แค่นี้เอง นะครับ เพราะเราต้องใส่ข้อมูลที่ ด้านหัวครับ นะ เพราะนั้นเดี๋ยว เรามาดู นี่ครับใน ไอ RE School Grouping CN2 นั้น ตอนแรก ตรง name นะครับเห็นไหม เราคลิกมาวางในนี้ได้ครับ แต่ ลองดูนะครับ ตรงในช่องนะครับกรุ๊ปเนี่ยนะครับ RE Group เนี่ยเราสามารถคลิกวางตรงนี้ก็ได้ นะครับวางตรงนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะคลิกวางบน head หัวนี่ครับ นะ นี่คือหัว และต่อไปมันจะมีไอเป็นเขาเรียกว่า detail รายละเอียดครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าตรงเนี้ย เด็กป.1 อยู่ป.2 อยู่ป.3 เพราะนั้นจะมี 3 ประวัติตรงนี้ครับ เพราะนั้นแต่บนหัวเนี้ย จะเป็นชื่อแค่ชื่อเดียว นะครับ นี่เข้าใจนะ แล้วทีนี้พอเราใส่ในส่วนหัวด้านบนเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราใส่เส้นใส่อะไรก็ได้ นะเราก็แต่งให้เรียบร้อย ครับ ทีนี้ ในส่วนรายละเอียดเราก็เอาที่ช่องนี้ครับ ส่วนรายละเอียดช่องนี้ เราจะลากมาวาง ด้านบนนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ ต้องวางที่ช่องนี้ด้านช่องเดียว นะเห็นไหมครับ ต้องวางช่องนี้ช่องเดียว เพราะนั้นเราก็ลากมาวางใส่ แล้วทีนี้ถ้าอยากจะได้ กรอบนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกลากใส่กรอบ ลากใส่กรอบนี่ครับ เพื่อตกแต่งให้สวยได้ นะครับ แล้วเราก็ลากวางลากวางจัดให้เรียบร้อย นะครับ จัดให้เรียบร้อยเลย นะเสร็จแล้วเราก็ เลื่อน นะครับ ส่วนตรงนี้ เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่แล้วครับ นะเราก๊อปจาก Data Report Name นะครับ นี่ นี่ครับก๊อปจาก Data Report Name นี่ตรงนี้ครับก๊อปมาเลย Copy เสร็จแล้วก็ นำมาวางนะครับในตรงนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ ลองนะครับเปิดนี่ Set Project นี่ Project Property แล้วก็ลองเลือก Data Report นะครับ School นี่ Data Report School คลิกเลือกเลยครับ สมมติว่าคลิกเลือกแล้วก็ ลองรันดู นะครับลองรันดูนี่ลองรันตรงนี้ดู นะครับ แล้วอย่าลืมครับ สูตรเคล็ดลับคือตรงนี้อย่าให้เกิน 20 ทีนี้ เรา ใส่นะครับประวัติ นะครับแต่ละคนนี้ ตรงนี้เราสามารถ ทำแค่บริเวณนี้ได้นะครับเพราะว่าเราใส่ประวัติแบบ grouping ทำหน้าแค่นี้ได้ครับ นะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำใน นะครับ Data Element คือ ทำเงื่อนไข ว่าเราจะเลือก นะครับจากอะไรในการเงื่อนไข นะครับ นี่ก็มาที่ grouping คลิกขวา เลือก property แล้วเลือก SQL Builder ที่เงื่อนไขที่เราจะให้ค้นหา แล้วค้นหานะครับ จาก ชื่อ นี่ครับจากชื่อสกุล นี่ ชื่อก็คือ name เราที่ไป criteria แล้วก็ เท่ากับ question mark s name สกุล แล้วไป criteria แล้วเท่ากับ question mark เห็นไหมครับด้านล่างนี้ก็จะมีขนาดนี้เลยเพื่อรองรับว่า name นะครับกับ s name ที่ค้นหาแล้วออกรายงาน นะครับแล้วเราก็ปิด เสร็จแล้วเราก็ปิดครับ เพราะเราไม่ใช้งานแล้ว ทีนี้ พอเราใส่เงื่อนไขใน นะครับ Data Element ใน CN 2 เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ Form Detail School เลย ตรงรายงานครับ รายงานนี่เหมือนกัน เราก็ก๊อปมาจากนะครับ Form Detail Name เลย แล้วเราก็นี่ครับ มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เห็นไหมครับ RE School นี่ grouping state นะครับ นะแค่นี้เอง แล้วก็ส่วนให้เปิดให้ state เปิดนั้นเอาแล้วแต่นะครับ แล้วก็ให้ state นะปิด นะครับ เสร็จแล้ว text 1ไม่เท่ากับค่าว่าง text 2ไม่เท่ากับค่าว่าง ให้ data element นะครับ re school grouping text 1 text ตรวจสอบ text 1 text 2ว่าข้อมูลตรงกับในฐานข้อมูลไหมนะครับ ในชื่อสกุลไหม ถ้าตรงกัน data report DCR school ก็โชว์ขึ้นมาเลย ก็เพียงเท่านี้เองครับ แล้ว ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมาตามเงื่อนไขเลย ทีนี้เราลองมาทดสอบครับ เปลี่ยน Startup ให้เป็นนะครับ From Detail School แล้วโอเค แล้วก็ลองรันครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะหา ชื่อว่า สุธิดา เราค้นหาครับ พบหนึ่งรายการ รายงาน นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวต่อไปสมมุติว่า สุธิดาเนี่ย เขาอยู่ ชั้นม.3 ปี 63 นะครับ ก็จะมีชื่อสุธิดานะครับ มีข้อมูลตรงนี้อยู่2ชื่อ เดี๋ยวลองมาทำกันครับ เราก็ไปที่ ตรงนี้ก็ปิดไปก่อน ไปที่บันทึกข้อมูล ประวัติชั้นเรียนนะครับ เดี๋ยวสุธิดาจะมี2ข้อมูลแล้ว เราค้นหาสุธิดา ค้นหาชื่อก่อน นะครับ เรา ค้นหาชื่อ หนึ่งรายการ โอเค แล้วเราเพิ่มข้อมูล ว่า สุธิดา เลขที่ 2 ชั้น อันนี้ครับ เพิ่มเป็นม.3 ครับ อันนี้ห้อง สมมติว่าเปลี่ยนห้องแล้ว เป็นห้องหนึ่ง ห้องหนึ่ง ช่วงชั้นที่3 ภาคเรียนที่ 1 ครับ มีการศึกษา 2563 ชื่อครูประจำชั้น ครู มน ฤดี สารใจ ทีนี้ก็ทำการบันทึกครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ปิดนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่า สุธิดาเนี่ยจะมีข้อมูล 2 ข้อมูลแล้วที่ถึงทำให้เป็น grouping นี่แหละครับ รายละเอียดชั้นเรียน เห็นไหมครับสุธิดามีข้อมูล 2 ข้อมูลแล้ว แต่ ต่างกันตรงที่ว่า ปีการศึกษาครับ นะ แล้วก็พิมพ์เลยสุธิดา แล้วก็ค้นหา พบ 2 รายการ นี่นะครับ แล้วที่เราก็รายงาน พอรายงานปุ๊บ เห็นไหมครับ ถ้าใครอยู่ตั้งแต่อนุบาลก็จะมีรายงานออกมาเยอะ แต่นี้เรามีรายงาน นะครับ แค่ 2 ก่อน เป็นการทดสอบตัวอย่าง เห็นไหมครับ นี่ ก็จะเป็นการเก็บประวัติของสุทธิดาลงเงินว่า ตอนอยู่ม.2 อยู่ห้องอะไรครูประจำชั้นชื่ออะไร อยู่ม.3 อยู่ห้องอะไรครูประจำชั้นชื่ออะไร นี่แหละครับ แล้วรายงานโดยอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร นี่แหละครับ นี่ก็เป็นการ ทำรายงานนะครับ ออกโดยเราใช้ CN แบบ Grouping ครับ ซึ่งจะมีหัว นะครับ เดี๋ยวค้นหาใหม่ นะครับ ซึ่งใน หัวข้อรายงานที่จะมีชื่อนะครับ เนี่ยที่จะเป็น grouping คือจะมีชื่อเนี่ยครับเดียวกันนี้ แต่นะครับข้อมูลที่มีอยู่หลายข้อมูลก็จะออกมาด้านล่างนี้ นะครับ นี่ก็เป็นรายงานแบบ grouping นะครับ ก็ เป็นอันว่า จบวิธีการ สร้างนะครับ Form Detail School และก็ Data Report แล้วก็ใน Data Environment CN2 นะครับ เพื่อทำการออกรายงาน ทำให้เป็นแบบ Grouping นะครับ